วนนี้เอาพอไปไม่ได้วันนี้เอบาาวดมากเลยเราันนี้พามาเลยฟาดเจ็ดครับผมขอเบียดกันขอเบียดนุ่งๆกันนุ่งๆกันนุ่งกันนี่มาท้ายหน่มาท้าหน่อยเดี๋ยวรถกระเลกใครครับผมรถกระเลกใครครับผมอ่ลรถคันนี้ใครครับผมอ๋อไอ้ม่นเจยอีร้านึ่ง่อน้องหยองนะครับน้องหยองคันนี้ใครับผมคันนี้ใครขอหนึ่งแสนเป็นเจ anh đi honey, honey, đi honey, honey, đi honey, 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 honey,

จะพิมพจเคลงนี้เหรอเกมมาเล่นเล่นเลนี่เกมนี้มาเล่นเล่นเฮ้ยเหงืคนว่ะเฮ้ยดรงนี้ดรงนี้มีมันนะมาเจอในการซีเองตรงนี้ซีเอเจ๊เปิดเพลง V R O M นี่วอร์